สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าใสก็จะมารีวิวตุ๊กตากันนะคะ มีทั้งหมดสองกล่องด้วยกันนะคะ มาดูตัวแรก จะเอากล่องไหนก่อนดีนะ เอากล่องนี้มาก่อนละกัน แล้วเราก็ลองมาเปิดกันเลยนะคะ เราก็จะแตะแกะเทปออกก่อนนะคะ แกะ แกะ อึ๊บ แกะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาเปิดกันเลยค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะเราก็ได้แล้ว น้องก็ตาสีฟ้าผมสีทองนะคะ แล้วก็มีลูกแมวหนึ่งตัวให้นะคะ นี่นะคะเราก็มันก็จะมีเชือกออกมานะคะ แล้วเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ มันจะแกะด้านหลังก็ได้นะคะ ก็จะตัดทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นของเล่นนะคะ ถ้าตัดไม่ได้ก็จะตัดด้านหลังนะคะ มันก็จะมีลวดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง นะคะ ก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นแมวนะคะ ตาสีส้ม ผมสีชมพู โบสีม่วง แล้วก็ ปลอกคอสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วางไว้รถเข็นนี่ แล้วน้องคนนี้ก็ ผมสี ทองนะคะ ตาสีฟ้าเดี๋ยวเอามาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือกล่อง ตอนนี้ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็หวี นะคะ แล้วเราก็จะมาแกะกระเป๋าแล้วก็หวีกันนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือกระเป๋า นะคะ เอาไว้ถือใส่ของอะไร ของเอา ใส่อาหารอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นหวีเอาไว้หวีผม นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นหลังนะคะ ไปนะคะ ก็เป็นตัวผมสี น้ำตาล เราแกะดูกันเลยนะคะ นะคะเราก็ได้แล้ว เราก็จะ แกะออกมาดูกันนะคะ ใส่ไหมคะ น้องใส่เสื้อสีชมพูปั่นจักรยานรองเท้าสีชมพู แล้วก็หมาตัวสีขาว แล้วก็ หมาตัวสีขาวใส่ปลอกคอสีชมพูนะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยค่ะ นี่ค่ะภาพพื้นหลังของเขาก็จะเป็น สวนนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นป่า นะคะ แล้วก็ให้น้องขี่จักรยานเล่น เรามาแกะน้องกันเลยดีค่ะ ดูสิน้องเขา มีดอกไม้ติดตรงหน้าอกด้วย ตาสีน้ำตาลผมสีน้ำตาลนะคะ นะคะเรามันก็มีกระเป๋าแล้วก็หวีให้เหมือน คนนี้น้องคนนี้เลยนะคะ แต่น้องคนนี้เป็นจักรยาน ก็เลยมีหมวกกันน็อกให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ปั่นจักรยานเลยนะคะ ใส่ของไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็นั่งปั่นเลย นะคะ แล้วก็ปั่นกลับมา ไปรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาดูทั้งสองตัวเลยนะคะ ชอบอันไหนนะคะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ตัวที่สอง เอ๊ะ แล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรกันดีนะ อ๋อ เปิดในสมุดดูดีกว่า ใครจะชื่อบิงซู ใครใคร คนนี้ละกัน ชื่อน้องบิงซู แล้วคนนี้ก็ชื่อ แพนเค้กละกัน นะคะ น้องบิงซูกับแพนเค้ก ทำไมมันต้องเป็นของหวานด้วย ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ ไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า ฉันชอบปั่นจักรยาน สวัสดีบิงซู สวัสดีแพนเค้ก วันนี้เรามีจักรยานอันใหม่ด้วยแหละ มาดูเร็ว เคเค อ้าว สวยมากเลย สีชมพูน่ารักมาก แต่ฉันก็มีของเหมือนกันนะ ไปดูกันเลย โอ้โหแพงมากเลยนะรถเนี่ยฉันอยากได้จังขอไป ขับด้วยได้คนไหม ได้ได้เพราะแกเป็นเพื่อนฉัน ประตูเปิดแล้วรีบไปกันเถอะเพื่อนรัก เย้ แล้วใครจะขับรถดีล่ะ ฉันไหม ใช่ได้ได้แต่ฉันต้องไปนั่งตรงนี้นะ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเดียวนะ ขับยังไงเนี่ยช่วยสอนหน่อย หรือว่าให้เปลี่ยนกันเนี่ย เปลี่ยนกันได้ไหมฉันขับไม่เป็น ฉันไม่เคยขับมาก่อนเลย ได้ได้ พร้อมยัง พร้อมแล้วไปกันเลย
หมอเก่ง Channel
ตืดตืด เอาจักรยานประกลับบ้านด้วยนะ กี้กี้ เดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้านนะ แล้วฉันจะสอนขับรถว่าขับรถยังไงเธอจะได้ขับรถเป็นไง บอกเลยนะว่า รถนี้อ่ะฉันได้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วแมวก็ด้วย แต่บ้านฉันหลังของฉันเล็กมาก ขออยู่บ้านเธอได้ไหม ได้ได้ อ่ามาฝึกขับรถกัน ตึงตึงตึง อ่ามาเร็ว ตึงตึงตึง อ้าวลองขับดูสิ ฉันจะบอกนะว่า ปุ่มนี้คือปุ่มสตาร์ท ต้องเสียบกุญแจตรงนี้นะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายอย่างนี้แล้วก็ เลี้ยวขวาอย่างนี้ แล้วก็เบรกอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้โอเคนะ โอเคไหมโอเคโอเค ทำอย่างนี้นะ อย่างนี้ เลี้ยวไปข้างหน้าก็ทำอย่างนี้โอเคนะ ไหนลองขับดูสิ เดินนั่งตรงนี้นะ แล้วลองเข้าไปดูสิว่าขับได้หรือเปล่า อึ๊บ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  ฉันหวาดเสียวมากนะกลัวเรารถชนตายน่ะ เออเออ ฉันจะดูข้างหลังนะ แต่ฉันไม่ใส่กุญแจล่ะ โอเค โอเค โอเคใช่ไหมใช่ใช่ตรงนี้
อยู่นะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ ทำอย่างนี้เลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่ใช่ ถูกต้องเลย ทำอย่างนี้เบรกใช่ไหมใช่ใช่ ต้องทำอย่างนี้ถูกต้องไหมทำอย่างนี้ถูกต้องไหมทำอย่างนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องหมดเลย เก่งมาก ลองจริงไหม ลองลอง โอเคนะ ฉันบอกที่จอดรถนะที่ดีที่สุดเลย เอาไปข้างหน้า เสียบกุญแจก่อนนะ ฮึบโอเคนะไปข้างหน้าไปข้างหน้าถอยหลัง เลี้ยวขวา อ่าฮะ แล้วก็ไปข้าง แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปข้างหน้า ขอเลื่อนจักรยานเธอหน่อยนะ อ้าว เลี้ยว ขวา ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าหยุด โอเค จอดรถเสร็จแล้วลงมาเลยลงมาเลย อ่าสนุกมากเลยสนุกมากเลยใช่ ปิดอย่างนี้โอเค ตืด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 ขอลองล็อกนอนบ้านเธอนะ เย้ ตอนกลางคืนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตอนกลางคืน เหมือนเดิม แพนเค้กและบิงซู ก็นอนหลับนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับช่องหมอเก่ง Channel ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ